โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่อง ใส่ไปไว้ให้ในหม้อนะครับ เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย เดี๋ยวจะส่งให้อีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นเซตหม้อคั่วสแตนเลส2ใบครับ อีกหม้อหนึ่งเอาไว้สลับคั่วได้ครับ หรือว่าเป็นหม้อสำรอง มาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ พลาสติกต่างๆพวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่แกะออกได้เลยนะครับควรจะต้องแกะก่อนใช้งาน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะออกยากมากครับ ดูการทำงานมอเตอร์ใช้งานได้2ระบบไฟบ้านสายสีดำเส้นนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับแดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ใช้ คีบกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะ เน้นเลยว่าต้องใช้ 12 โวลต์เท่านั้น แล้วก็เวลาคีบแบตเตอรี่แดงบวกดำลบนะครับ ห้ามสลับขั้วเด็ดขาด ถ้าสลับขั้วช็อตทันทีนะครับสำหรับการใช้งานด้วยแบตเตอรี่ มาดูการทำงานสวิตช์จะเป็น3 step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด เข้ามาขวามือตัวนี้ทำงานด้วยระบบไฟบ้านครับ ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับ ความเร็วที่เหมาะสมจุดสีแดงครับ หมุนมาให้ตรงกัน มอเตอร์ปรับความเร็วได้ ตรงกลางคือปิดเข้ามาซ้ายมือตัวนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่ครับ การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออกแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันให้1ปี มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทางเครื่องยกล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็ยกล้างเหมือนภาชนะทั่วไปครับ สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย หัวแก๊สสแตนเลส ใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวในคลิปที่ส่งให้ก็จะมีบอกว่าแรงดันสูงและแรงดันต่ำต่างกันยังไงเลือกใช้ถูกต้องนะครับ แรงดันสูงห้ามใช้เด็ดขาดเลยครับ ตัวนี้แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิทครับ หัวแก๊สสแตนเลสตัวนี้ใช้ฝอยเหล็กขัดได้นะครับ เมื่อไหร่ที่หัวแก๊สสกปรกจะทำให้ความร้อนตกลงได้ครับ เวลาล้างเครื่องก็คือตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับสไลด์ก็เพียงพอครับ ส่วนตัว หัวแก๊สใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย ก้มลงมาดูอีกนิดนึงครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดนี่ครับ เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายเห็นไหมว่ามือเราไปโดนได้ก็ไม่ต้องสนใจครับ แต่ก่อนใช้งานควรจะปรับให้สุดแบบนี้ กด แล้วก็บิดครับ ไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าครับ ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ ป๊อปคอร์นเน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ ไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ มาดูว่ากรณีถ้าช่องอากาศเปิดไม่สุดนะครับ เปลวไฟจะเปลี่ยนสีและเป็นเปลวไฟลอยๆทันที ปรับให้ช่องอากาศเปิดให้สุดแบบนี้ โอเคครับ